สวัสดีครับ อาจารย์อิทจิต ศิษย์โหรฟันธง วันนี้จะมาพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 มิถุนายนนี้ การเงินการงานความรักสุขภาพเป็นเช่นไร มาติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยนะครับ การเงินช่วงนี้ดาวการเงินมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็ว อีกทั้งในส่วนของดาวที่สัมพันธ์ในเรือนชะตาของการเงิน คือเรือนที่เกี่ยวข้องกับคำว่าโอกาสหรือความเสี่ยง ดังนั้นในช่วงเวลานี้จึงมีเกณฑ์ในเรื่องของคำว่าการลงทุน การจ่ายเงิน การเสียเงินไปกับคนใกล้ชิด โดยเฉพาะกับหุ้นส่วนการค้ากับคนที่เรามีเป็นหุ้นส่วนการ partner กัน ดังนั้นจึงควรพิจารณาว่าสิ่งนั้นก่อเกิดประโยชน์คุ้มค่าหรือไม่ หรือการลงทุนไปแล้ว เกิดดอกออกผลมากน้อยเพียงใด การงาน ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสำเร็จ เป็นดาวแห่งความดี เป็นดาวแห่งการสนับสนุน ตอนนี้มาสถิตอยู่ในเรือนการงาน ดังนั้นจึงมีโอกาสว่าจะได้รับภารกิจในทางลับในทางที่ไม่สามารถเปิดเผยได้ เพื่อในเรื่องของการตรวจสอบหรือสะสางในสิ่งนั้นๆให้เกิดความกระจ่าง และขณะเดียวกันหากท่านมีงานส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศ จะสำเร็จเป็นอย่างดีครับ เสริมมงคลควรบูชาพระพุทธมหาเศรษฐีนวโกฏและใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำอาบตัวเป็นประจำ เพื่อให้บังเกิดเป็นสิริมงคล เกิดความสำเร็จและความเจริญรุ่งเรืองครับ ความรักคนมีคู่ในช่วงระยะเวลานี้ทั้งคนมีคู่และคนโสด ดาวความรักคือดาวพระศุกร์มากุมชะตา อีกทั้งดาวคู่ของคุณเองก็ไปอยู่ในส่วนเรือนที่เกี่ยวข้องกับคำว่าการสนับสนุนและการส่งเสริม ดังนั้นคนมีคู่จะได้รับการสนับสนุนจากคู่มาสนับสนุนตัวท่านทั้งทางตรงและทางอ้อม คนโสดจะมีวัยรุ่นวัยใสแอบเข้ามาสนใจเป็นพิเศษ ดังนั้นก็ควรจะดูในเรื่องของความเหมาะสมด้วยนะครับ สุขภาพในช่วงระยะเวลานี้ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆมักจะมาจากทางอากาศ ดังนั้น ต้องระมัดระวัง โรคทางลมหายใจ ที่มาจากอากาศฝุ่นละอองต่างๆหรือ โรคที่กำลังระบาดอยู่ในช่วงเวลานั้นๆดังนั้น หากคุณ มีความเสี่ยงหรือมีโอกาสจะต้องเข้าไปในพื้นที่ต่างๆ ที่เกี่ยวข้องคำว่าระบาดระบาดระบาดต่างๆดังนั้น ควรจะต้อง ระมัดระวังป้องกันด้วยการสวมหน้ากากอนามัย นะครับและก็ มีการป้องกันตัวเอง ดูแลตัวเองเป็นอย่างดีครับ จบการพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ช่วงระหว่างวันที่ 16 ถึง 22 มิถุนายนนี้ สวัสดีครับ